การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน
จากที่ฉันดูดวงให้แฟนของคุณคนเนี้ย ทุกสุขเขาจะอยู่กับคุณนะคะ
จริงเหรอคะแม่หมอ ทุกสุขเขาจะอยู่กับฉัน แบบเนี้ยฉันก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลยสิคะ ถ้างั้นฉันก็ไม่ลังเลใจที่จะแต่งงานแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณแม่หมอนะคะ ที่รัก ผมน่ะ ขอสาบานต่อหน้าวัดเลย ทุกสุข ผมจะอยู่กับคุณตลอด ขอบคุณนะคะที่รัก แบบเนี้ยฉันก็คงไม่ต้องการอะไรอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงสบายใจที่จะแต่งงานกับผมแล้วล่ะนะ แน่นอนที่สุดค่ะ และด้วยคำมั่นสัญญาว่าทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน ฉันกับเขาก็เลยได้เข้าประตูวิวาห์กัน แต่แล้วเรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยสิ
แหมพี่คะ มาร้านเราบ่อยจังนะ
แน่นอนน้องคงไม่มาอยู่วันเดียวแหละก็คือวันศุกร์มามาเอามาเพิ่มให้พี่อีกขวดนึงสิ แหมเห็นมาทุกวันไม่มาเต้นอยู่แค่วันศุกร์วันเดียวนะคะพี่ แน่นอนสิน้อง วันศุกร์น่ะ มาไม่ได้หรอก อะไรกันเนี่ย อยู่ไม่เคยติดบ้านเลยตั้งแต่แต่งงานมา ยังไม่กลับอีก อ้าวเพิ่งกลับมาเหรอคะเนี่ยคุณ นี่มันไก่โห่แล้วนะ จ้าที่รักแหมทำหน้าบึ้งไปได้ จะไม่ให้บึ้งได้ยังไงล่ะคะทำไมคุณไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ก่อนแต่งงาน สัญญาว่าอะไรเอ่ย ก็ที่บอกเอาไว้ว่าทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน ที่รักผมไม่ได้ผิดสัญญาสักนิดเลย ทุกสุขผมก็อยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับคุณ ฉะนั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ผมก็ออกเที่ยวได้ แล้วเนี่ยมันผิดไปจากที่พูดที่ไหน ทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน อ๋อ ทุกสุขที่ว่าเนี่ย สุขแบบนี้สินะ งั้นสุขนี้จะเป็นสุขสุดท้าย ว้าว ที่รักจะปล่อยผมไปเที่ยวใช่ไหม ปล่อย ปล่อยซะเมื่อไหร่ล่ะ มานี่เลย เฮ้ยที่รักใจเย็นๆก่อน หน่อยแน่หยุดนะ ทุกสุขจะอยู่ด้วยกันงั้นเหรอ โอเคค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภาษาไทยนี่ช่างน่ากลัวจริงๆ อย่าลืม support ให้กับหมู่บ้าน Lovely Sakura ด้วยการกด Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย